Deposit Photos Music.
วันที่ 2 มิถุนายน 2565 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา จัดประชุมคณะกรรมการบริหารสถาบันครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ แผนการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์สูงสุด และรองรับแผนการฝึกอบรมตามโครงการศูนย์ฝึกอบรมความเป็นเลิศ ด้านเทคโนโลยีชั้นสูง รองรับแผนการฝึกอบรมยกระดับฝีมือ ในการพัฒนาทักษะแรงงานชั้นสูง จำนวน 9 หลักสูตร ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อรองรับการพัฒนากำลังแรงงาน ในด้านระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ โดยอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้มอบหมายให้นายยอดเมืองสิริประธาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมอาคารอำนวยการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น วันที่ 2 มิถุนายน 2565 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา ร่วมกับบริษัทซีราออโตเมชั่นแอนด์เทคโนโลยีจำกัด ลงนามความร่วมมือในโครงการความร่วมมือทางวิชาการ ในการพัฒนาหลักสูตรยกระดับฝีมือ เพื่อพัฒนาทักษะแรงงานชั้นสูง ด้านระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และส่งเสริมการพัฒนากำลังแรงงาน รองรับการขับเคลื่อนพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 6 มิถุนายน 2565 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ จัดประชุมคณะทำงานจัดวางระบบมาตรฐาน การควบคุมภายในระดับส่วนงานย่อย ปีงบประมาณ 2565 เพื่อหารือการดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และการต่อต้านการทุจริตอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งแนวทางการจัดทำรายงานการประเมินองค์กร ประเมินการควบคุมภายใน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน วันที่ 7 มิถุนายน 2565 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมา จัดกิจกรรมการเสริมสร้างการพัฒนาจิตใจ ให้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี มีธรรมาภิบาล และต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยมีการสวดมนต์และทำบุญตักบาตรอาหารเช้า ณ วัดท่าบึงบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 13 มิถุนายน 2565 นายพรพจน์คงสงฆ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ประธานในพิธีเปิดฝึกอบรมยกระดับฝีมือ หลักสูตรการซ่อมและบำรุงรักษาอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน โดรน Maintenance of Drone รุ่นที่ 4 ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2565 มีระยะเวลาในการฝึกจำนวน 30 ชั่วโมง ผู้ฝึกอบรมจำนวน 22 คน โดยมีนายเทวินสิมเสมอ เป็นวิทยากร และได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด ณ ห้องฝึกอบรมสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ วันที่ 17 มิถุนายน 2565 นายพรพจน์คงสงฆ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ ประสานการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่ โดยอาสาสมัครแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ณ ห้องภูผาม่าน โรงแรมขอนแก่นโฮเทล จังหวัดขอนแก่น วันที่ 24 มิถุนายน 2565 นายพรพจน์คงสงฆ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อรับทราบข้อราชการที่สำคัญของกระทรวงแรงงาน รวมถึงปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ ที่ส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนภารกิจ และเป็นการปรึกษาหารือ แนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน ภายในหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มอบหมายให้นายเฉลิมพงษ์บุญรอด รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดการฝึกอบรม การประยุกต์ใช้ Simatic TIA Portal and IoT จำนวน 30 ชั่วโมง ให้แก่บุคลากรของกรม และภาคีเครือข่าย 21 คน ณ สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 โดยความร่วมมือของสำนักพัฒนาผู้ฝึกและเทคโนโลยีการฝึก และบริษัทซีเมนต์จำกัด ได้รับการสนับสนุน วิทยากรนายอาคมพิทักษ์วีรกุล ที่ปรึกษาด้านเทคนิค ทำหน้าที่เป็นวิทยากร วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายเฉลิมพงษ์บุญรอด รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมและติดตามผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการเก็บตัวของเยาวชนทีมชาติไทย ในการเข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ ครั้งที่ 46 ณ ห้องฝึกอบรมสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์เอมาพร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ วันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายเฉลิมพงษ์บุญรอด รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พร้อมด้วยนายยอดเมืองสิริประธาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น นายพรพจน์คงสงฆ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ และเจ้าหน้าที่ร่วมแสดงเจตจำนง ขับเคลื่อนคุณธรรม และความโปร่งใสของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ณ ห้องประชุมอาคารอำนวยการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น วันที่ 29 มิถุนายน 2565 นายพรพจน์คงสงฆ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนมิถุนายน 2565 โดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องแก่นเมืองชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น วันที่ 30 มิถุนายน 2565 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ เข้าร่วมประชุมหารือ แนวทางการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร รองรับอุตสาหกรรมบริการแห่งอนาคต ประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting โดยมีว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานในที่ประชุม